สวัสดีจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนมาแล้วเด้อจ้ะเด้อ
มาลูกมา
วันนี้เพิ่งได้ถ่ายคลิปหิวด้วยนะออกมาน่ะหิวด้วยนะ สวัสดีเด้อจ้ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนจ้ะ นี่จ้ะ หิวข้าวจ้ะพักกันหิวท้องแฟบเลยมื้อเนี่ย วันนี้ท้องแบนแต่แป๋เลย วันนี้ท้องแบนลูกหละ ไม่ต้องปล่อยออกไปเด้อตาน่ะพอแต่เข่ามาเลยปล่อยจนลืมหมดแล้วนะ
ไปให้ไป
อืม
หน่อย
อืม เบิ่งด้วยน่ะ หิวเลย
ตัวพอสิตัวพอที่มาสามทุ่ม
ฮะ
ตัวพอที่ได้กลับมาลูกที่หิว
หิวแล้ว แม่ก็ส่งมาตั้งจากมือน่ะตอนแรกแล้วว่าแม่จะบ่โทรมาบอกดอกท่านว่า
อืม
บ่แม่คนละแม่เด้ ตอนนี้แล้วว่ามันโดนเกินวันที่สิบแปดถูกไหม
ตามไปที่ครับ ตามไป
แล้วส่งมาได้สี่หามื้อเราได้เราบอกอ่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สู่ขู่สุขคนนะจ้ะเด้อเบิ่ง ลูกๆเต้าหิวข้าวพี่น้องเอ้ยนะ อ่ะแบ่งกันกินกินบ่ทั่วถึง อืม อืม ขึ้นไป ขึ้นมากินนี่ก็ได้ อืม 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 กินอ่ะกิน กินลูกกินอืม ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ นี่ก็โอ้ยฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย อืม ร้อนมากๆเลย ร้อนจริงๆพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนเอ้ยห่อนหลายจ้ะ อ่าเด็กๆได้กินแล้วนะเออ เด็กๆได้กินแล้วจ้า อืม อืม กิน แบ่งกันกินเนาะอ่ากินไปลูก อืม อืม ใส่จานเล็กก็แย่งกันเนาะนี่ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยจ้ะเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ จ้า อืม อืม เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะถูกกันนะพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อ พ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนจ้ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อกด subscribe กดกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อ สวยกินอิ่มแล้วเหรอสวย น้องสวยกินอิ่มแล้ว อืม พากันหิวสุดๆเลยโหนกินอิ่มแล้วไปแล้ว พากันกินอิ่มแล้วไปแล้ว เดี๋ยวก็จะไปเอาทรายมาไว้ให้เนาะ เอาทรายมามาลงให้เขาอีกถุงหนึ่งที่แม่เขาส่งมาเหลืออยู่ถุงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็ไปแกะเอาทรายมาแกะให้เขา นี่จ้ะ ก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุขคนนะจ้ะเด้อที่ เป็นห่วง ก็ขอบพระคุณแม่หลายๆด้วยจ้ะ อืม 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 มากินอันนี้เยอะเลยอ่าอ่ะกินไป กินให้อิ่มเด้ออ่ะกินแล้วพากันนอนนอนพี่น้อง อืม วันนี้คลิปแรกแล้วพี่น้องเนาะนี่ วันนี้วันอาทิตย์พ่อเขาวันนี้พ่อเขาไม่ได้ทำงานพิเศษนะพี่น้อง เลยขับรถออกไปซื้ออาหารถุงเล็กมาให้ อืม ปกติจะทำงานไม่มีวันหยุดนะพี่น้อง ปกติจะทำงานไม่มีวันหยุดเนาะ วันนี้เพราะวันนี้ไม่ไม่มีงานไปคุมงานให้เขาเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้จ้ะพี่น้องเด้อ วันนี้ไม่จามเลยวันเนี้ยเนี่ย ไม่ไอเลยเนี่ย ใบเงินน่ะ เมื่อวานนี้ทั้งวันเลยอะทั้งวันจริงๆเมื่อวานนี้คิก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 อยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวก็ฟิตฟิตฟิต อืม กะสิขอปิดคลิปเท่านี้ได้จ้ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุขคนจ้ะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะกด subscribe กดกระดิ่งจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ให้ในเด้อจ้ะเด้อขอบพระคุณหลายๆเด้อพ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุขคน ก็สำหรับการติดตามก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุขคนอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเด้อจ้ะสวัสดีจ้า